กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงเองก็ได้เดินทางลงมาที่ใต้ ที่เป็นฝายน้ำล้นครับผมอยู่ที่ข้างบนจะเป็นศาลอากงสองเก่าเนาะเพราะว่าพอเที่ยงได้ยินจาก น้องนุง ที่ว่าอดีตชาติเคยเป็นร่วม ท้องพ่อท้องแม่เดียวกัน จะเป็นลูกเป็นหลานของอากงหรือว่าอาม่าอยู่ตรงจุดนี้เพิ่นว่าอยู่ตรงจุดนี้จะมี เรืออาม่าลมพอเที่ยงก็เลยจะมาขอโชคขอลาภ จะลองเบิ่งเพราะว่าเพิ่นว่า เพื่อว่าลูกหลานมาขอเพิ่นอาจจะให้ ฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็เลยจะมา ลองทำการขอแล้วก็จะจุดธูปเป็นธูปเสี่ยงทาย ขอ นะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งครับแต่ว่าตามจริงพอเที่ยงก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายไปเรียบร้อยแล้วครับจุดธูปเสี่ยงทายไปเรียบร้อยก่อนที่พอเที่ยงจะจุดธูปเสี่ยงทายพอเที่ยงได้อธิษฐานบอกอาม่าว่าถ้าอาม่าอยู่ตรงบริเวณตรงจุดนี้ตามที่น้องนุ่งเขาเคยเว้า ก็ขอให้อาม่าให้โชคให้ลาภกับลูกกับหลานแล้วก็ขอให้เป็นเลขตัวเดียวกันกับที่ปู่แสนสิรินาคานาคราชอยู่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคา เป็นองค์พญานาคเก้าเศียรปู่เป็นองค์พญานาคสีดำเก้าเศียรที่เพิ่นให้ กับกลุ่มเมญาหรือว่า นาคน้อยที่เพิ่นขอในมือนี้เนาะ พอเที่ยงก็ขออธิษฐานให้เป็นตัวเดียวกัน เดี๋ยวพอเที่ยงก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเพราะว่า พอเที่ยงเห็นแล้วครับว่าธูปเสี่ยงทายใหม่หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปส่องเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชมจะเป็นตัวเลขตัวเดียวกันที่กับกลุ่มนาคกลุ่มนาคน้อยนาคน้อยเพิ่นขอหรือบ่เนาะ เราก็ต้องไปเบิ่งนำกันครับผมท่านผู้ชมไปครับไปเบิ่งนำกันเลย นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ ตามจริงพอเที่ยงกาได้จุดไว้ จุดไว้แล้วล่ะแต่ว่าก่อนจุดพอเที่ยงกอธิษฐานขอให้เป็นตัวเดียวกันเด้อว่าสันพระวายโยข้างบนที่ปู่แสนสิรินาคานาคราช เป็นองค์ปู่พญานาคองค์สีดำเก่าเสียนโยสำนักสงฆ์ธรรมนาคาที่นาคน้อยเพิ่นไปขอ เพิ่นไปไหว้มื้อนี้มันเป็นวันพระใหญ่ครับเพิ่นก็เลยพากันมาไหว้ เรา กลุ่ม อันจังไดล่ะเป็นนาคเนาะกลุ่มนาคเพิ่นได้พากันร่วมตัวกันมาไหว้ปู่แสนสิริมื้อนี้พอเที่ยงอีกก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ไปร่วม ในการไหว้ในครั้งนี้มื้อนี้เพราะเป็นวันพระใหญ่ ล่ะก็พอดีน้องนุ่งบอกว่าอยู่ใต้ฝายนี่ล่ะ ใต้ฝายนี่เพิ่นไปค่ายเพิ่น มีแนวมาต้องมาสู้เพิ่นว่าอาม่าเพิ่นจะอยู่ตรงจุดนี้เพราะว่ามีเรือล่มเรือสำเภาแต่สมัยโบราณ อันนี้จะเชื่อหรือบ่เชื่อพอเที่ยงกับบ่อาจบังคับผู้ใดได้เนาะแต่ว่ามันเป็นความเชื่อส่วนตัวของพอเที่ยงเองเพราะว่าพอเที่ยงมาสัมผัสอยู่ตรงจุดนี้เคยมาขอโชคขอลาภกับอากง หรือว่าปู่ย่าตายายอยู่ที่ศาลเราเคยได้โชคได้ลาภอีหลีครับห้าหกห้างวดหกงวดก็เคยได้ผ่านมาแล้ว แต่ว่าก็เว้นว่างไปแน่เพราะว่าบ่มีครูบาอาจารย์เพิ่นพามาขอพอดีพอเที่ยงใดน้องนุ่งบอกว่า อาม่าจะให้ เพิ่นจะให้โชคให้ลาภพอเที่ยงก็เลยลองมาขอเบิ่งครับขอจุดเป็นธูปเสี่ยงทายเพราะว่าพอเที่ยงเองก็บ่มีปัญญาครับจะลงเอาพอเที่ยงลงบ่เป็นครับเนาะ ก็เลยจุดธูปเป็นธูปเสี่ยงทายขอให้มันเป็นตัวเดียวกันเด้อเพราะว่าปู่แสนสิรินาคานาคราชเพิ่นให้นั่นมันจะเป็น หกสี่สาม ข้างล่างเป็นสามห้าสามห้าแล้วก็หกสี่สามพอเที่ยงก็เลยว่าขอให้สามตัวมันตรงกันเด้อปู่อ๋อให้ขอมันตรงกันเด้ออันอาม่า เพราะว่าลูกหลานจะได้ลงทุนน้อย ก็ปรากฏว่า เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะซูมให้เบิ่งไกลๆเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงซูมให้เบิ่งไกลๆครับผมธูปเสี่ยงทายที่พอเที่ยงได้จุดไว้ นี่ครับ เป็นข้างล่างเนาะวันนี้เนาะ มันเหมือดเนาะ นี่ครับเบิ่งเอาเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นคือกันกับพอเที่ยงเห็นบ่ครับ เพราะว่าอยู่ สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาที่กลุ่มนาคน้อยหรือว่าแม่ย่าเพิ่นไปขอโชคขอลาภมื้อนี้ก็ปรากฏว่าได้เป็นหกสี่สามครับแต่ว่า พอเที่ยงมาจุดธูปขอโชคขอลาภก็เอามาอยู่ตรงนี้ครับอยู่ใต้ฝายนี่เนาะ ฝาย จากศาลปู่เจกหรือว่าอากงสองเก่าปู่ย่าตายายลงมานี่แหละครับ มาขอแล้วบัดนี้ก็มาจุดธูปเสี่ยงทายเห็นครับผม เป็น หก เป็นสี่หกสาม สี่หกสามครับท่านผู้ชม แต่ว่าเลขหกนี่อาจจะบ่ชัดเจน แต่ว่าพอเที่ยงคิดว่าน่าจะเป็นเลขหกนะครับผมเป็นสี่หกสามซึ่งอยู่ของปู่แสนสิริเพิ่นให้เป็นหกสี่สามเนาะแต่ว่าถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันครับแต่ว่าเพียงแต่สลับทีกันอยู่ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปน้ำน้ำกันครับพอเที่ยงครับผม เบิ่งไปน้ำกันครับว่าเป็นเลขหกบ่ครับตัวกลางนี่เนาะ แต่ว่าส่วนตัวพอเที่ยงนี่มั่นใจว่าเป็นเลขหกครับผมเนาะ หรืออาจจะเป็น อาม่าเพิ่นอยากให้โชคให้ลาภให้พ่อเที่ยงได้ไปเฮ็ดไปสร้างนี่ดีบ่ครับ เพราะว่าพ่อเที่ยงก็มีจุดมุ่งหมายว่าอยากเฮ็ดอยากสร้างซอยครูบาอาจารย์อยู่สองสามแห่งเนาะ ถ้าได้โชคได้ลาภมาเพื่อว่าให้ เอฟ ซี เพิ่นซอยร่วมบริจาคมาซอยเฮ็ดซอยสร้าง พ่อเที่ยงก็จะไปเฮ็ดอยู่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาแล้วก็อยู่ทางอำเภอเดชอีก สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งแล้วก็เป็นวัดบริเวณทั้งแถวบ้านพ่อเที่ยงเอง จุดหนึ่งครับผม ให้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปน้ำกันครับพ่อเที่ยงครับผมเนาะ เดี๋ยวพ่อเที่ยงให้ซูมให้เบิ่งไกลๆเลยครับท่านผู้ชม ชัดเจนบ่ครับท่านผู้ชม ส่วนตัวพอเที่ยงยังเห็นเป็นหกสี่สามครับผมโอ้สี่หกสามเนาะโอ้ยพอเที่ยงก็บอกกลับไปกลับมาเพราะว่าไปจำอยู่ของปู่แสนสิริครับเป็นหกสี่สาม แต่ว่าตรงนี้พอเที่ยงจุดธูปเสี่ยงทายเองแล้วก็อธิษฐานเองว่าให้เป็นตัวเดียวกันกับปู่แสนสิริก็ปรากฏว่าออกมาเป็นสี่หกสาม แต่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะเห็นแตกต่างกับพอเที่ยงอยู่บอกครับเพราะว่าตัวกลางนี่พอเที่ยงมั่นใจว่าเป็นเลขหกแน่นอนเนาะ เป็นเลขหกครับเลขสี่เลขสามนี่ชัดเจนครับผมแต่ว่ามี ข้อข้องใจอยู่นิดนึงครับคือ ตัวกลางครับผม ตัวเลขหกนี่แต่ว่าพอเที่ยงว่าคิดว่าน่าจะเป็นเลขหกแหละครับชัดเจน แต่ว่าท่านผู้ชม ท่านใดที่เห็นแตกต่างกับพอเที่ยงก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกพอเที่ยงนี่เด้อครับเพื่อว่าเราจะได้มีโชคมีดวงไปนำกันเนาะคืออาม่า อาม่าเพิ่นว่า อยากให้โชคให้ลาภพอเที่ยง ให้โชคให้ลาภพอเที่ยงเพราะว่าน้องนุ่งเขาก็ว่าอยู่ตรงตรงจุดแถวบริเวณนี้ เป็นเรือสำเภาของอาม่ากับอากงเพิ่นมาล่มแล้วก็เล่าขาถ่ายบริวารของเพิ่นมีคุ้มมีสมบัตินำ มีสมบัตินำเพิ่นได้อยากให้พอเที่ยงมาขอเอาไปเฮ็ดไปสร้าง แต่ว่าน้องนุ่งเพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่า วันที่สิบสามเพิ่นจะร่วม เป็นเครือญาติเดียวกันในสินะครับยังพอเที่ยงก็เป็น เป็นผู้ใหญ่ยังก็มีตีเล็กก็มีอาหมวยในสินะครับ อยู่ประมาณสามสี่คนที่เห็นกันอยู่ช่วงนี้ ว่าคอยมาขอเอามาเปิดคุ้มสมบัติแต่ว่านี่พอเที่ยงกับมาขอเป็นส่วนตัว มาขอเป็นส่วนตัวครับว่าถ้าอาม่าอยากให้พอเที่ยงในเหตุใดสร้างยีดีก็ให้ออกมาในถูกเสียงท้ายเพราะว่าพอเที่ยงไม่มีปัญญาที่จะไปลงเอาเนาะพอเที่ยงลงบ่เป็นครับ ก็เลยปรากฏว่าได้มาเป็นตัวเดียวกันเป๊ะเลยกับปู่แสนสิรินาคานาคราชอยู่สำนักสงฆ์ทำนาคาเพิ่นให้ หกสี่สามแต่พอเที่ยงจุดธูปอยู่ตรงนี้ได้เป็นสี่หกสาม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ให้ดูอย่างมีสติเนาะแต่ว่าตามที่พอเที่ยงเว้าไปนี่ก็บ่ได้พูดปดอีหยังครับก็บอกเป็นตามความซื่อ เพราะว่าพอเที่ยงว่าได้อธิษฐานอีหลีครับก่อนที่จะจุดธูปเสี่ยงทาย อธิษฐานขอให้เป็นตัวเดียวกันกับปู่แสนสิริกับปรากฏว่าออกมา จะว่าเป็นตัวเดียวกันกับแมน จะเพียงว่าสลับทีกัน ปู่แสนสิริหกสี่สามแต่พอเที่ยงจุดธูปเสี่ยงทายได้สี่หกสามเนาะ เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา ครับก็อย่าลืมเด้อครับท่านผู้ชมท่านใดที่เห็นแตกต่างกับพ่อเทือง หรือว่ากลุ่มพ่อเทือง หลายๆท่านที่มาส่องเบิ่งมื้อนี้เพิ่นก็บอกว่าเห็นเป็นสี่หกสาม สี่หกสาม แต่ว่ามันก็มีข้อกังหาอยู่วางช่วงตัวกลางครับผมท่านผู้ชมตัวกลางเนาะซึ่งเลขหกนี่ บางท่านก็อาจจะว่าเห็นเป็นเลขแปด แต่ว่าสายตาพ่อเทืองมั่นใจว่าเป็นสี่หกสามครับเป็นตัวเดียวกันกับปู่แสนสิริไหเลยครับเพียงแต่ว่าสลับทีกันอยู่คือปู่แสนสิริไหเป็นหกสี่สาม แต่ว่าพอเทืองมาจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภกับอาม่าอยู่ตรงนี้ได้เป็นสี่หกสามครับผม อันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าก็มีน้องนุ่งเขาเว้าครับว่าตรงจุดนี้ จะเป็นหม่องบริเวณของเรืออาม่าอากงเพิ่นลม แล้วก็ก็มีมี อาจจะมีถูกคนขาหรือว่าเสียชีวิตไปในพร้อมกันกับเรือกับบ่ฮู้เนาะ พอเที่ยงก็เลยล่องมาจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภเพราะว่าได้ยินข่าวว่าอาม่าเพิ่นจะให้อยู่ประมาณห้าหกงวด พอเที่ยงก็เลยล่องเบิ่งครับผมท่านผู้ชมแต่ก่อนที่จะจุดพอเที่ยงอธิษฐานว่าให้มันตรงกันกับ เลข ที่นาคน้อยเพิ่นขอปู่แสนสิริอยู่สำนักสงฆ์ธรรมนาคา เป็นหกสี่สามแต่พอเที่ยงจุดใดเป็นสี่หกสามเนาะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมท่านใดที่เชื่อเนาะครับผมเนาะเพราะว่าเรื่องของมูนีมันบังคับกันบ่ได้ครับผม มันจะเชื่ออยู่ส่วนบุคคลบางท่านบ่เชื่อกะ อย่าว่ากันเด้อครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม เพราะว่าพอเที่ยงเองเป็นคนอีสานคุกคีอยู่ในด่านนี้ก็รู้สึกว่าเชื่อมันว่ามีจริงครับผมสิ่งที่มองบ่เห็นนี่เนาะสิ่งลี้ลับที่มองบ่เห็น เอาครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนี้ด้วยครับท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เขามาติดตามเขามาชมในช่องสตาร์ดาชาแนล ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้าไปในชีวิตขอให้มีกินตลอดปีตลอดไส้ ตลอดชาติขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ให้ร่ำๆรวยๆกันสู่ทุกคนไปละครับ
โอ้เรือมาหล่มอยู่นี่เนาะ
ครับ
เสียชีวิตอยู่นี่ ดีตัวล่ะ เอาพระมาสวด